ไอ้นนท์ นักเรียนหมด นักเรียนหมดทำความเคารพ
หมวกออกมาก่อนหมวกของเลย
สวัสดีค่ะคุณครู
อ่ะนะครับคราวนี้เราขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สองไปแล้วใช่ไหมลูกหน่วยการที่เรียนรู้ที่สองจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับอันนี้นั่งตัวตรงๆได้ นะในวิชาหน้าที่พลเมืองเนี่ยนะครับก็จะเป็นการพูดในหลายๆเรื่องราวเลยนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับหลักของประชาธิป ไตยอ่ะคราวนี้นักเรียนรู้จักหลักประชาธิปไตยไหม เออรู้จักไหม อะไรคือหลักประชาธิปไตยล่ะ อ่าอะไรคือหลักประชาธิปไตย ตอบได้ไหมคุยอะไรกัน อะไรคือหลักประชาธิปไตย รู้จักการเลือกตั้งไหม อ่าใช่ประชาธิปไตยไหม ไม่ใช่เหรอ ใช่ไม่ใช่ เออการเลือกตั้งประธานนักเรียน ใช่หลักประชาธิปไตยไหม ใช่ไหม ใช่การใช้หลักประชาธิปไตยก็คือการที่เรามีสิทธิ์ในการที่จะออกเสียงเนี่ย เออนะอ่ะทุกคนนั่งตัวตรงๆนั่งตัวตรงๆเดี๋ยวเรานั่งสมาธิกันก่อน นะไม่ต้องอุ้มมือเลยนะอ่ะแล้วเรานั่งสมาธินะครับเพื่อเป็นการเรียกสติตัวเองหนึ่งสองสามค่อยๆหลับตายืดตัวตรง นะยืดตัวตรงๆค่อยๆหลับตานะครับ อ่าเด็กหญิงการนิกา แย้มสลวน อ่ายืดตัวตรงๆค่อยๆหลับตา หลับตา อ่าค่อยๆหลับตานะครับไม่คุยกันนะลูก หลับตานะน่ารักมากๆเลยเห็นไหมเมื่อเราหลับตาเราก็จะมีสมาธินะมีสตินะครับ อยู่กับตัวเองนะครับแล้วนักเรียนคราวนี้นักเรียนลองคิดพิจารณาสิลูกว่า เมื่อสักครู่นี้นะครับเพื่อนนักเรียนนั่งสมาธิแล้วใช่ไหมลูกให้หนูลองคิดเกี่ยวกับเรื่องของประชาธิปไตยนะว่าคืออะไรนะครับแล้วก็นักเรียนจะมีส่วนในการ ร่วมนะร่วมเข้าเกี่ยวกับประชาธิปไตยได้อย่างไรอันนั้นลองพิจารณานะก็ลองเขียนนะครับ อ่าพอได้ไหม นะ นารินีทำได้ไหมครับ ทำได้นะลูกอ่าลองเขียน